งั้นก็ต้องแบนวลาดิเมียร์วะ
I'm absolutely livid.
มันปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆตัวนี้ ก็จะเล่นแคทเธอรีนเหมือนเดิม เอ้า ไม่นะทำไมตัวนี้มันโดนแบนวะ ตัวอะไรเดี๋ยว นี้โดนแบนเหรอ
All the world on one arrow.
เอาดู one arrow โอ้โห ตัวนั้นตีตายแน่เลย ในเวลาการสงคราม ต้องเล่น สายเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนตัว มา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 
Praise Orm the Fire.
มากันให้หมดมากันให้ หมด
I ask for your wisdom, First Builder and Forge Lord.
กัน ให้หมด อ้าว อ้าวอ้าว เออ อ้าวอ้าวเราเนี่ยอ้าว อ้าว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  นี่ไงล่ะนี่ก็ล่ะคือกันตัวนั้นอะตัวนั้นก็คือกัน คือกันเพื่อนเพื่อนมึงอะจะตายแล้วเพื่อน ถอยเลยด่วน เออ
We must press on.
คือกันคือกันคือกันโอ้คือกันคือกันคือกัน คือกัน คือกัน คือกันเฮ้ยอะไรสีม่วงมาเต็มเลยเฮ้ย อุ้ยโดน
Swiftly now.
เออเอาดิเอาดิ first blood แต่ไง first blood เพื่อจะเล่นนี่ใช่ไหมฮะเพื่อจะเล่นนี่ใช่ไหม แมนจัดจัดแมนจัดจัด
My
ตังค์ไปเพิ่มเหรอ
bring peace.
เดี๋ยวก่อนก่อนแม่นอ่ะกลางจะแตกแล้วครับ
Heroes.
ไม่ไตโอ้อดเลย เดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวย เดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวย จะเอาคลิปเหรอไม่ให้ไม่ให้คลิปก็ไม่ให้ เอาตังค์ไปแล้วต้อง100 กว่าบาท เอาตังค์ไปแล้วต้องเยอะพอแล้วพอแล้ว
Requires a steady hand.
พอแล้วพอแล้ว ก็พอแล้วไงบอกว่าพอแล้วไงพอแล้วไง พอแล้วตังค์อะพอแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้ว เยอะไปแล้วตังค์อะ ตังค์อะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว ยังจะฝืนยังจะฝืนยังจะฝืน ยังจะฝืนยังจะฝืน ยังจะฝืน ยังจะฝืนเล่นยังจะฝืนเล่น ยังจะฝืนยังจะฝืนเอาอีก
Move quickly, quick is the word, and the battle is won before blood is drawn.
ยังไม่ ยอมเนี่ยกูเนี่ย ยังไม่ยอม ยังไม่ยอมอีกยังไม่ยอมอีก เอาดีเอาดี จะแจกเขาดี
I will show you the power of an Iceborn.
เอ อเอาดิเอา ดิเอาดิเอาดิเอาดิจุกเดี๋ยวจุกมาเตอร์
An ally has been slain.
คมได้คมดีจริงๆ คมได้คมจริงๆ คมได้คมดีจริง
An ally has been slain.
คมได้คมดีจริง
Hearthbound and
ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ก็ยอมแพ้ครับ
fireborn.
ยอมแพ้ครับตัวเนี้ยตัวนี้ยอมแพ้ครับไม่ถึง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  ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่ชอบ ไปไกลส้นตีนเลย
An enemy has been slain.
เนี่ยอยู่ตรงไหนก็บอกมา ไปแอบอยู่ตรงไหนอะฮะ ฮะฮะ ฮะฮะ
Together.
ทะลุนะทะลุนะเอ้าไม่ทะลุได้ไงวะเนี่ย กะพลาดไปนิดนึงกะพลาดไปนิดนึง กะพลาดไปนิดนึงกะพลาดไปนิดนึง โอ้โหพลาดเยอะเลยพลาดเยอะพลาดเยอะพลาดเยอะ พลาดเจอพลาดเจอ slow เหรอ slow เหรอเอาคืนไปเอาคืนไป เอาคืนไป slow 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 เป็นเหมือนกันนะ เออเออเนี่ย slow เป็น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 ออกมาฮิวมา เออ เช็คมังกรเออช่วยด้วย help me เพื่อนเพื่อนอยู่นะเพื่อนอยู่นะ
I will
เพื่อนอยู่นะเพื่อนอยู่นะเพื่อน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 
I so her mimic.
เพื่อนทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะเออเออเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ ใครเก่งกว่าก็ดูแล้วกัน ไม่ได้จะขิงหรอกไม่ได้จะขิงหรอกเขาบอกว่าตรงนี้ เออเออเออ
The bow is my will given form.
เออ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  เออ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  ทำไมอ่ะจะทำไมอ่ะจะทำไม จะทำไมนี่ไง ulti ไปดิ ulti ไปดิ ulti ไปดิโดนไหมนะโดนไหมนะไม่โดน ไม่มีความแม่นเลยอะไรกันแถวนี้
Enemy has been slain.
เออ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 
Slain.
เปลี่ยนเลนกันวะ เออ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  เออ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 ไม่ทะลุนะครับทะลุนะครับทะลุนะครับ ทะลุนะครับ ไม่อะไรอะไรมันทำไมฮะ ทำไมฮะฮะเออเออเออกูยอมกูยอมกูยอม กูยอมโอ้โหไม่ตายมันไม่ตายวะมันไม่ตายวะเอาใหม่เอาใหม่
An enemy has been slain.
เอออันตีก็ยอม
You have been slain.
เออเอาดิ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  ดูมึงดูมึงดู
Has disconnected.
ใครบังอาจใครบังอาจเมื่อกี้ใครฆ่ากูโอ้โหหลบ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 เก่งหลบเก่ง
Anivia, guide us!
โดนนะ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  โดนนะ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 พุ่งมาใส่ทำไมอ่ะพุ่งใส่ทำไมอ่ะ
Shut down. Enemy has been slain.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำงี้กับเพื่อนเราไม่ได้ดิ
Enemy killing.
เออโดนดีโดนดีโดนดีโอ้ชิบหายชิบหาย ชิบหายชิบหายโอ้อย่างงี้กูยอม อย่างงี้กูยอมอ่ะ อย่างงี้กูยอมอย่างงี้กูยอม ไหนไหนดูก่อนดิดูก่อนดิไหนไหน มันจะมาห้าวกับเราใช่ปะล่ะ ตายนะโดนตัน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 นะ โดนตันนะโดนตันนะ โดนเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะ เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะ สู้ไม่ได้เล่นพวกครับ
Slain. Turret plating will soon fall.
เพื่อนบอกมึงไป คนเดียวอย่างนี้มึงฆ่ากูเถอะ
Your turret has been destroyed.
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเอง ฮีโร่ไปแล้ว ฮีโร่ฮีโร่ โอ้ฮีโร่ไม่โดน
Say Avarosa,
Enemy rampage.
เออฮีโร่ดิ
your dreams. Arrows fly!
เอาดิมันจะมาวะ
Reveal what is hidden. Make it count!
เด็กมันจะเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเด็กมันจะเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เด็กมันจะเอาเว้ยเฮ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 ้ย Help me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  บอกเลย Help me Help me อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กู อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูโอ้โหโดนตัวนี้โดนตัวนี้โดนตัวนี้ เออเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิ
No fate is written, except by us.
Enemy double kill.
เออเอาดิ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  เออเอาดิเอาดิ ใครจะมาทำอะไรเพื่อนกูไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้โหไม่ทันวะ
A summoner has
ติดหนึ่งติดหนึ่งติดหนึ่ง
shut down.
The day our tribes are one, the world will tremble.
อะไรอะไรเดินมาตุ้มตุ้มต้องต้องตุ้ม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 ต้อง เดินมาตุ้มตุ้มตุ้มต้อง ไม่ดีไม่มีทางหรอกไม่มีทางหรอก รับไต่แล้ว The Juke Master King เออจะไปตีป้อมไม่ได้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 ทำตัวอย่างนี้ไม่ดีทำตัวอย่างนี้ไม่ดีทำตัวอย่างนี้ไม่ดี ทำตัวอย่างนี้ไม่ดีนะครับทำตัวอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ทำตัวอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ทำตัวอย่างนี้ครับไม่ดีนะครับ
Gods and spirits guide us, but our lives,
แม่น แม่น
our own.
โอ้โหไม่แม่นว่ะ ไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่เนี่ยกูไปเรียนมาใหม่
Am evil.
เนี่ยมังกรมังกรมังกร เราก็ส่งลายเพื่อน ไหนไหนใครจะมาใครจะมา เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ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  เออเพื่อนเพื่อนทำดีเพื่อนทำดีเพื่อนทำดี เออโอ้โคตรโคตรเก่ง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  โคตรเก่งโคตรเก่ง โคตรเก่งโคตรเก่ง
I only needed one My people know only cold and hardship. I will teach them peace.
โอ้โหถ้าเพื่อนจะดักกันอย่างนี้ก็ฆ่าเถอะ ขอโทษแต่เราผิดยังไงเราหิวอ่ะขอโทษทีอ่ะ ทำไมต้องทำร้ายเราขนาดนี้ด้วยไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดี เออเออเออ เออเพื่อนโหดเพื่อนโหด หกวิเพื่อนหกวิเออเออเออตายห้าหมดตายห้าหมด เออแรงจริงๆเลยแรงจริงเลยแรงจริงเลย มาแล้วเพื่อนกูโดนไปแล้วก็โดนไปแล้วโอ้โหตันอย่างนี้สวยเอ้า เออเออ เออเออ เออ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  อะไรเป็นไรงงหมดแล้วครับลงหมดแล้วครับลงงงหมดแล้วครับเออทำไมอะครับผม ทำไมอะครับผม ทำไมอะครับผม ไม่มีทางไม่มีทาง บอกเลย The Joke King Master เออเออเออ The Joke King Master of the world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  เออเออเออเพื่อนโหดเพื่อนโหดเพื่อนโหด ไหนไหนเขาไม่จำเป็นหรอกรองเท้าเขาไม่เล่นกัน เดี๋ยวจะไปให้เพื่อนจะไปให้ โอเคโอเค บอกเลย The Joke King of the world ดู จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห รอดพ้นมาทุกสายตา ไม่โดนใครสักคน
Lead our way.
เพื่อนดีกว่าเพื่อน เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ยไหนทำเพื่อนเราเหรอ โอ้โห โคตรแม่น แม่นขนาดนี้ ใครไปสู้เราได้ไอคนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอะ มาทำไมมาทำไมให้อายบ้านนาหน่วงน้องไม่ต้องกลับคืนมาไม่ต้องกลับคืนมา วิ่งเร็วโอ้
You have been slain. An enemy has been slain.
ไหนไหนอันนี้ไม่ได้ออกนี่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  นี่นี่นี่ เออเอาดิเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันหอกเพชฌฆาตเออเออ ไหนใจดูสกอร์เพื่อนเราดิ ทำไมมีกูกล้าอยู่คนเดียวนะ หมาเอออุ้ยอุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน นี่ดูยิงจังหวะนี้ โอ้ยพี่เกมเพื่อนจะทำงี้ดิ พี่เกมบอกแล้วพี่เกมพี่เกม อะไรอะไรความแรงไม่มี นี่เอ เอ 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 เอาไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหมอ่ะ โอ้โหตัดอย่างงี้เพื่อนงี้แล้วจัดการแล้วแหละเออ เพื่อนอู้วิสัยทัศน์ครับวิสัยทัศน์ เออเออโถโถโถ โถ โถ ทำไมทำเพื่อนเราไม่ได้อย่างเงี้ยทำไมทำเพื่อนเราอย่างงี้ไม่ได้ เออเพื่อนเราถึกเพื่อนเราถึกเออเออวิสัยทัศน์ครับวิสัยทัศน์ 100% เออเอตัวเอตัวเอตัว ไหนไหนเจจุวาดิ เออเอาดิเอาดิเอาดิ ไม่แดงไม่แดงอย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปหยองโอ้โห
I am the bound.
อันนี้แดงอันนี้แดงโอ้โห ออกอะไร ออก damage ด้วยออก damage ด้วย กลับบ้านกลับบ้านก่อน เออเออ ไหนใครอยากโดนใครอยากโดน ใครอยากโดน
I love my mother.
ตั้มตั้มแรงประหลาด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 แรงแรงประหลาดฮิวให้เพื่อนดิฮิวให้เพื่อนดิโอ้ทำไมเพื่อนไม่เดินมาครับ ไม่ตัวนั้นไม่เอา เออ เออ เออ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  เออ
Enemy has been slain.
เออนี่อันนี้อันนี้ ไหนไหนใครอยากโดนตัน เดี๋ยวเจอ คริสตัลแอโร่ เอนชานด้วย เออเออ โอ้โห แจ็คเพื่อนเออเออเอาไงอะเอาไงอะเพื่อนเราถึกเพื่อนเราเตือน
Has been slain.
เออ ไอ้ I am the ball ดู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 จังหวะซีคอมนะเปลี่ยนเกมดู กระโดดมาโอ้โหผ่านมาทุกคนเลย โอ้โหความแม่นหาได้จากที่ไหน เออเกมมันชนะกันอยู่ที่ป้อมเกมมันอยู่ที่ป้อม เกมมันชนะที่ป้อมเกมชนะที่ป้อมเกมชนะที่ป้อมเกมชนะที่ป้อม เกมชนะที่ป้อมเกมชนะที่ป้อมเกมชนะที่ป้อมป้อมป้อม ไม่ได้จะขิงก็บอกว่า กับเพื่อนเก่งอะนะ